สวัสดีครับสำหรับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วิดีโอ training การเขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมานำเสนอเรื่องของการใช้งาน ซี เอส เอส เวอร์ชันสามนะครับ รับรองว่าสร้างผมนี่สวยบาดตาบาดใจเลยทีเดียวนะครับ เริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เอ่อมันจะเป็นปุ่ม ผมเข้า YouTube ไปดูก่อน มันจะเป็นปุ่ม เป็นปุ่มกดครับ ที่สวยๆหน่อย ก็คือ เอา Google ดีกว่า หาปุ่มก่อน ก็เนี่ยปุ่มประมาณเนี้ย แต่มันจะสวยกว่านี้นะครับ ประมาณนี้แหละ แต่มันจะสวยกว่านี้หน่อย ให้ท่านลองไป Google นะครับ พิมพ์ว่า ซี เอส เอส สาม นะครับ Generator Gradient จะเป็นการไล่สีของปุ่มนะครับ แล้วก็เข้าไปแรกเลย Ultimate ซี เอส เอส Gener- Gradient Generator ตรงนี้ อ่า เข้าไปนะครับ ก็จะเจออย่างนี้ แล้วก็เลือกทำการเลือกเอา เช่นผมจะเอาสีเหลือง สีส้ม หรือไม่ก็เป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้โค้ดรูปแบบคือตรงนี้ เราขยับขยายได้ตรงนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็ copy โค้ดนี้มานะครับ จะได้โค้ดนี้มาแล้วก็ copy เสร็จละ เราก็มาที่ Dreamweaver สร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้ เอช ที เอ็ม แอล อยู่ไหนเอ่ยนะครับ แล้วก็ทำการสร้างสไตล์ลงไป สไตล์ สไตล์ อ่ะ สไตล์ type type ครับ เท่ากับ text slash css ปิดสไตล์เรียบร้อย แล้วก็ใส่ชื่อว่า จุด button sweet อ่ะอย่างนี้เป็นปุ่มสวยๆนะครับ แล้วก็ใส่ใส่โค้ดลงไปตามนี้เสร็จละ โอเค ต่อไปเราก็จะมาสร้างปุ่มกัน ไปที่สร้าง tag span ก็ได้ span class นะครับ ชื่อ class นี่แหละ button suite เราตั้งไว้นะครับปึ๊บ แล้วก็ปิด ข้างในก็จะมี tag a a href sorry href เท่ากับ sharp ไว้ sharp แล้วก็ปิด tag a อาจจะมีชื่ออืม for create create new account ขึ้นมาตรงนี้อ่าประมาณนี้ แล้วก็ save ครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล CSS สาม แล้วก็ enter เพื่อการ save นะครับ ต่อไปเราจะรันดูก็คือ เอฟ สิบสอง ในการรันโปรแกรม ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า ทีนี้มันไม่รองรับ ผมจะใช้ Firefox ในการรัน Open with Firefox พรึบพรับพรึบพรับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ นี่สวยๆอย่างนี้ ต่อไปเราก็จะเพิ่มเติมใน ซี เอส เอส ตรงนี้บอกว่าให้ padding หน่อย สักสิบพิกเซล padding ไปนะครับ ก็อย่างนี้ อาจจะขยับลงมาหน่อย margin top ห้าสิบ ขยับลงมาหน่อย ปึ๊บ ไม่ลง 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 โอเค ประมาณนี้ไม่ลง แสดงว่ามันโดน margin ไปแล้ว ไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็อาจจะใส่ ใส่แล้วครับ ใส่ เป็น radius หน่อย borders radius นะครับ ก็จะเป็น border radius u นะมา U I S radius อย่างนี้แล้วกัน ใส่เป็น ห้า พิกเซล ก็จะเป็นมุมของปุ่ม จะเป็นกลมๆ มนๆ คลิกไม่เป็นแสดงว่าใส่ผิด ต้องเป็น I U S radius อาจจะใช่อยู่ ปั๊บ โอเค ได้แล้วเห็นไหม ต่อไปอาจจะเป็นสร้างอีก จุด button sweep นะครับ แล้วก็มาที่ A มาที่ tag A เอาเส้นใต้ออก text decoration none ปั๊บ ดู อ่า ได้ละ ต่อไปใส่สี ก็เป็น color ใส่สีขาวลงไป เริ่มอย่างนี้ refresh ปั๊บ อ่า ได้ละ ไปพอมาชี้ปั๊บ ก็จะเป็นสีดำถูกไหมครับ ผม copy มาเลยแล้วกันเกียรเขียน copy นะครับ สร้างใหม่ วางไป แล้วก็ A ต่อด้วย hover คือเมื่อเมาส์ไปชี้นะครับ ก็ให้มันเป็นสีดำ color อ่ะ ใกล้เคียงกับดำแล้วกัน ก็จะได้อย่างนี้ ฟึบ ฟึบ อ่า ฟึบ อ่า เห็นไหม ฟึบ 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 อ๋อ สุดยอด ฟึบ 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 คลิก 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 ฟึบ สวยงาม ไม่พอ จะใส่เงาครับ มาที่คลาสนี้ box shadow shadow นะครับ ไปที่ สิบ โอ้ ศูนย์ พิกเซล ศูนย์ พิกเซล สัก ห้า พิกเซล แล้วก็ใส่สีครับ สีนี้ เสร็จละ box shadow refresh ปั๊บ อ่า จะมีเงาละ อ่า เห็นไหม ก็จะมีเงา เอาสัก ซี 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 มันดำไป อ่า เงาก็จะประมาณนี้ หรือไม่พอก็ นั่นแหละ เก้าเก้าเก้า ปั๊บ อืม ได้ละ ฟิง ฟิง อ่า โอเค ประมาณนี้ สุดยอด สังเกตผมไม่เคยได้ใช้ Photoshop เลยนะครับ ใช้นี่เลยเว็บไซต์นี้นะครับ นี่ colorizezilla dot com slash gradient editor มันก็จะเลือกสีได้ เช่นว่าผมจะเอาสีใหม่ เอาสีนี้ สีฟ้านะผมก็ copy ไปปึ๊บ copy อ่า เสร็จแล้วก็มาวาง ทับถึงแค่ตรงนี้นะครับ วางไป ผมก็เซฟปึ้ง แล้วก็ refresh ปั๊บ อ่า ได้สีฟ้าละนะ สวยงาม อย่างนี้ อาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ อาจจะเป็น sign in อ่ะ in โอ้ใหญ่ไป sign in นะครับ เป็นการลงทะเบียน ก็ refresh ปั๊บ อ่า ได้ละ ปุ่มนี้ มา สุดยอดจะตาย เรียบร้อย โรงเรียนจีน หรือไม่ผมก็อาจจะใส่เป็น div ก็ได้ div จะได้เคลื่อนที่ได้ div ปั๊บ นะครับ ปึ้ง ก็จะเป็น div ยาวๆอย่างนี้ ก็จะ width ซะหน่อย width ตรงนี้ สองร้อย พิกเซลไม่เกินนี้ width ได้ ปั๊บ อ่า อืม เอาใหม่ สักร้อยสิบพอ ปั๊บ กำหนดความกว้างให้มัน ผมก็จะเขียนเครื่องหมายตรงนี้ปึ๊บไว้ sign in ตรงนี้ นะครับ ปั๊บ เรียบร้อย ย่อลงไปอีกเหลือสักหนึ่งร้อยพอดี ปั๊บ อ่า โอเคละ อ่า เห็นไหม เรียบร้อย เรียบร้อย อ่า work work สำหรับวิดีโอนี้ขอจบการนำเสนอการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา ซี เอส เอส นะครับ อย่าลืมเว็บนี้ colorlightzilla dot com slash gradient editor เจอกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ